สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตามป๊าป๊าเข้าครัวทำอะไร เอ้า
เห็นกุ้งไหมมีกุ้ง
ทำ กุ้งทำอะไรคะ
ทำกุ้งถังอ้าวไม่วันนี้ไม่ได้มาพามาดูทำกุ้งถัง
เพราะเราเคยพาดูไปแล้วอืม
ใช่ใช่อ๋อบอกก่อนกุ้งถังให้เราที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ถ่ายตอนจิ๋วกินใช่ไหมปรากฏว่าจิ๋วกินแล้วบอกอร่อยมากอร่อย
อืม ชอบมาก
อร่อยกว่าที่ร้านอีกนะ
วันนั้นแหละป๊ากับแม่กินไปใช่ไหมเสร็จแล้ว
แล้วจิ๋วก็ติดเลยนะทำกันบ้าน
เหลืออยู่แบบเขาทำกันบ้านอ่ะ เสร็จแล้วเหลืออยู่ประมาณห้าตัวหรือเปล่าใช่ป่ะ แล้วเขามากินตอนดึกเขาหิว
อืม
แล้วป๊าก็เลยอุ่นให้กิน เขาบอกอร่อยมากติดใจป๊าก็เลยนี่เลยจัดให้อีกรอบหนึ่งใช่ไหม
เขาแบบอร่อยแบบช็อกเลยอ่ะ
เขาบอก <laughs> จริงเหรอ
จริงเขาบอกว่าไม่คิดว่ามันจะอร่อยได้ขนาดเนี้ย
<laughs> คือ
อร่อยกว่าที่ร้าน
พูดเวอร์หรือเปล่าเพราะว่า
จริงๆอ่ะเดี๋ยวดู
แม่ไม่อยู่ไงตอนที่จิ๋วกินอ่ะแม่แม่อยู่ข้างบน
แต่วันนี้ที่จะพาดูก็คือดูไอ้นี่เมนูหนึ่งที่เขาชอบป้าทำบ่อยๆคือ ข้าวโพด
ข้าวโพดอบชีส
อบชีส
คือวันนั้นที่ไปกินกุ้งถังก็สั่งใช่ป่ะข้าวโพดอบชีสวันเนี้ยก็เลยจะทำแบบเหมือนที่ร้านเลยแบบที่ไปกินวันนั้นก็คือกุ้งถังแอน
อ่า
ข้าวโพดอบชีสมีอะไรบ้างก็คือมีข้าวโพด มีข้าวโพดเนี่ยเป็นข้าวโพดหวานใช่ไหมข้าวโพดหวานเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเม็ดมาอย่างนี้เลยอ่ะเห็นไหมเป็นเม็ดเม็ดซื้อมาจากแมคโครซื้อแบบ
ซื้อจากแมคโคร
freeze มา แล้วก็จะใส่ไส้กรอกด้วยแล้วก็อันนี้ก็คือชีสนะคะชีสแบบเนี้ยเนี่ย เป็นมอสซาเรลล่าก็คือเป็นชีสแบบที่โรยหน้าพิซซ่าอันนี้ก็คือซื้อจากแมคโครเหมือนกัน ข้าวโพดเนี่ยมันอยู่ในช่องแข็งใช่ไหมเราก็ต้องทำการเทออกมาเหรอป๊าป๊าเอาหมดนี้เลยไหมเพราะว่ามันจะหมดอยู่แล้วอะ เออเทออกมาใส่กะละมังแบบนี้
อืม
มันก็จะมีเกล็ดน้ำแข็งเต็มเลยอะป๊า
ก็แช่น้ำไปเลย
นี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ป๊าบอกว่าเอาไส้กรอกหนึ่งเส้นพอ ไม่ต้องเยอะไส้กรอกก็ฟรีซมาแข็งอย่างนี้เลยดูดิแล้วเอาทั้งหมดนี้ไปแช่น้ำก็คือใส่น้ำเปล่า อ่ะขอน้ำหน่อยค่ะ ว้าว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยมันล้นมันล้นออกมา เกิดอะไรขึ้น
ก็คือเรามัวแต่ไปปรับกล้องแล้วป๊าเปิดน้ำให้ข้าวโพดหกออกมาเต็มเลยยิ่งมีน้อยๆอยู่เดี๋ยวขอตัวเก็บข้าวโพดก่อนนะคะ
กุ้งกระทะเสร็จแล้ว
อุ้ยหอมมากกุ้ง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 และหมึกแต่หมึกมันดูไม่น่ากินเนาะ หรือเปล่า เดี๋ยวต้องชิมดูไม่รู้อะสีมันไงไม่รู้อะ
อ่ะ อันนี้ทำข้าวโพดแล้วมาข้าวโพดก็
อ่าข้าวโพด
หั่นไส้กรอกนี่หั่นไส้กรอกหั่นไส้กรอก
โอ้หั่นไส้กรอกสะเต่าเล็กเชียว
อืม แล้วก็นี่
แล้วก็เอาข้าวโพดที่ไอ้นี่น้ำไว้แช่น้ำไว้ใช่ไหมไปทำอะไรคะ
ก็คือผัดกันเนย
อ่า ใช้กระทะเล็กก็พอเพราะว่ามีอยู่นิดเดียว เคยทำหลายครั้งแล้วแล้วพิมพ์ชื่นชอบมากเลยใช่ไหม
อันนี้ป้าครั้งแรกที่ทำเลียนแบบร้านเลยนะ
เนยมัน เล่นแบบร้าน
ที่กินไปกินร้านเกาหลีอ่ะ
เลียนแบบร้านที่ไปกินกับเพื่อนใช่ป่ะ
ใช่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 
เอออ่ะ
อ่าเนยก็เนย
ถ่ายเน้นอาหารไม่เน้นหน้าปลานะ
อืม
โอเค
ปลาไส้กรอก
อ่าเอาไส้กรอกลงไปผัดค่ะอ่าไส้กรอกลงไปผัด ป๊าป๊านี่มันปิดไฟไปยังอะกุ้งถังอะ
เสร็จแล้ว
ทอดผัดไส้กรอกให้มัน หอมกรอบเขาเรียกอะไรนะ
ให้มันมีความสุกหน่อย
หอมเออสุกอะไรอย่างงี้ อ่ะ โอ้
ถ้าเกิดเราต้องการให้มันมีความเป็น อิตาเลียน
อิตาเลียนเราก็ใส่
ก็ใส่ตัวนี้
Italian seasoning อ่า
แต่ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ
เอ่อ
บางครั้งทำให้จิ๋วก็ใส่บางครั้งก็ไม่ใส่จิ๋วก็ดู
อ่ะแล้วแล้วจิ๋วเขาว่าไงแต่ละครั้ง
จิ๋วแยกไม่ออกแต่อย่างเนื้อคืออันนี้
garlic and herb
อันนี้ใส่นิดนึงแล้วกัน อืม
นิดแค่ไหนอ่ะ อ๋อนิดเดียวนิดเดียวเพราะว่านี่ทำก็เหมือนแค่เสิร์ฟเดียวอะเนาะ
อืม
อืมอืม นิดเดียวนิดเดียวเนี่ยอร่อยพอแล้ว โอเคก็จะหอมกรุ่นโอ้ยหน้าตาดีมาก โอ้ยหิวแล้วอยากกินกุ้งอยากกินกุ้งกุ้งอยู่ข้างกัน ตอนนี้หอมข้าวโพดคลุกเนย
แล้วก็ไม่ต้องปรุงรสนะมันก็จะมีรสของเนยอยู่แล้ว
ก็คือเนยมันจะเค็มๆแล้วข้าวโพดเนี่ยเป็นเป็นข้าวโพดหวานใช่ไหม
อืม
ก็อร่อยอยู่แล้วไม่จืด แล้วไส้กรอกก็จะเค็ม ฉะนั้นไม่ต้องปรุงรสอะไรเลยเกลือเกลืออะไรก็ไม่ต้องใส่ถูกไหมเพราะว่าเนยมันเป็นเนยเค็ม
ใช่ แต่แม่ชอบไส้กรอกไหมเหรอ
เออใช่ลืมไปเลยอ่ะทอดไส้กรอกอุ้ยมีเด็กมาโผล่ทำไมเนี่ยเด็กหญิง เด็กหญิงนะเธอต้องการอะไร จะเอาอะไร ฮะจะมาขอดูหนังนัชชากับพี่โชครอแป๊บหนึ่งนะลูกหมูผัดกับข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ สองคนนี้มาขอดูหนังทุกวันก็ใส่ชามแก้วนะเห็นไหมมันเป็นชามแก้วมันอาจจะชี้แคบนิดนึงก็ไม่ทันนะเพราะว่าที่ใส่ชามแก้วอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโรยชีสใช่ป่ะแล้วเอาไปเข้าเตาอบอืมถ้าเกิดว่าเป็นชามอย่างอื่นจะไม่ได้เราจะโรยชีสนะคะ ก็คือเป็นชีสสำหรับใส่หน้าพิซซ่านี่แหละซื้อที่แมคโคร โรยไปให้ทั่วๆพิมพ์เขาไม่เอาชีสหนาใช่ป่ะป๊าป๊า
อืม
เป็นแม่ก็คือชอบชีสแบบหนาๆไปเลยแต่น้องพิมพ์บอกว่าอย่าหนามาก คือป๊ากับแม่แบบจัดเต็มทำชีสหนาเลยแล้วพิมพ์บอกว่าหนาเกิน นี่ไงนะคะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวก็เอาเข้าเตาอุ้ยร้อนเข้าเตาอบ เตาติ้งชวมอุ๊ยมันสูงไปปะเนี่ยมันสูงไปปะป๊ามันจะไหม้ปะเนี่ย มันชิดข้างบนเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เฝ้าอยู่ให้มันเมลเมลนะแล้วโอเคอ่ะอบ เริ่มค่ะ นี่นะคะ อบชีสได้แล้ว มันก็จะประมาณนี้ แล้วมีชีสยืดอยู่ข้างในแบบนี้ เดี๋ยวแม่จะตัดให้ดู ขอโทษนะคะ มันถ่ายไปด้วย อันนี้ไปด้วย เนี่ย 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 มันจะมีชีสยืดอยู่ข้างในแบบนี้ โอ้ น่ากินมาก
ใครร้านหนูกินกุ้งถังแล้วเป็นไงช่วยบอกหน่อยสิ
อร่อยมาก
นะเห็นไหม
แต่วันนี้จะไม่อร่อยนะ
อร่อยเหมือนเดิม
พูดเล่นไง
อ๋อ
ร้อนร้อนหัวทิ่มลงไปแล้วลูก เอาอะไร
อื
บรรยายหน่อยข้าวโพดอบชีสป้าเป็นไงบ้าง
ม
เป็นไงคะเป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยมาก คือรสชาติกลมกล่อม อืม ตอนนี้ป๊าได้สำลักไปแล้ว
คือข้าวโพดอบชีสคนอื่นอ่ะมันจะเป็นแบบเนยเนยเลี่ยนๆแบบบางทีก็แบบ
มันจะเป็นยังไง มันจะเลี่ยนไป
อืมแต่อันเนี้ยโอเคกำลังพอดีแล้วมีไส้กรอกด้วย
โอ้โหนี่เขาชม เพราะว่ากลัวว่าคราวหน้า request แล้วจะไม่ได้กินหรือเปล่า
จะบอกว่าที่ป้าทำเนี่ยเพราะป้าเห็น จากคลิปที่จิ๋วไปกินอาหารเกาหลีกับเพื่อนป้าไม่เคยเห็นของจริงเลยนะป้าเห็นหนูไปกินในคลิปแล้วป้าก็เลยทำเป็นแบบเลย
อืมอืม เขาไม่เคยกิน
อ๋อ
อืม
อร่อยมาก
อร่อยกว่าเลยใช่ไหม ให้กี่กี่คะแนน
ขอชิมบ้างได้ไหม
อันนี้ให้ร้อยเต็มสิบ
ร้อยเต็มสิบโอ้โหปลา
จิ๋วกินประจำอันนี้
มาหนูมาชิมกุ้งหอมกันดีกว่า
เวอร์ มันมีหมึกด้วยนะ เห็นไหม
อ๋อเหรอหนูชิมปลาหมึกก่อน
คราวนี้จะมีทั้งกุ้งและหมึก ขอโทษมันกระเด็นเละเทะไปหมดเลยเห็นไหม
อืม อร่อยมาก
อร่อยมากเหรอ
กินกับชีสกับข้าวโพดอร่อยมากอุ๊ย
อืม อื้อหือ อร่อย
อร่อยมาก
แม่แม่กินปลาหมึกไป อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยกว่าที่ร้านอีก
อ่าชิมกุ้งซิชิมกุ้ง อ๋อ ป่าเน้นทำรสจัดมากเลยนะ
อืม
รสจัดมากไม่ต้องจิ้มน้ำอีกก็ได้
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมากอืมกุ้งอร่อยมาก
อืม แสดงว่าสดใช่ไหมอืมโอเค
อืม
กุ้งตลาดแถวบ้านนะคะ โลละสองร้อยสี่สิบ
แต่ว่ากุ้งถังก็ทำง่ายๆนะแล้วก็
พอได้ เออ
มันทำง่ายๆง่ายไหม
มีคนบอกก็ก็เหมือนง่ายนะ
เนาะ
เพราะว่ามันแค่เหมือนกับใช้เนยกระเทียมอะไรเงี้ย ไม่ยากอะแล้วมันก็เหมือนใส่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 มันเหมือนกับแค่เอาไปอบอบผัดผัดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเออ
อืมอืมอืม
อืม
แต่แม่ไม่ได้ทำเองนะ <laughs> แต่เห็นป๊าทำเหมือนง่าย
แล้วส่วนไอเนี้ยก็ทำง่ายทำง่ายบางทีจิ๋วไม่มีข้าวกินอ่ะปาก็ทำให้จิ๋วกินแบบเนี้ยอืม
เออ จิ๋วก็บอกว่าวันนี้จะกิน อันนี้กับมักกะโรนีป๊าก็ทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จอืม
อืม โอเควันนี้เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน
ขอกินก่อนป๊าถ้า
หนูกินค่ะ
บ๊ายบ
ป๊าช้าป๊าจะไม่ได้
อร่อยมาก
าย
กิน